สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
แล้วพระราชวังของ กษัตริย์ พอประมาณนั้น ก็ถูกแก่นแย่งกันของ ราชากตัญญูกับราชาอดทน เพราะว่ามันก็ยังเป็นพระราชวังของราชาอยู่ดี แต่ว่า มันอยู่ใน จุดทับเส้น พวกเขาเลย ต่างแข่งแย่งกัน แล้วกลายเป็นจุดไม่สงบ ของดินแดน แล้วความรุนแรงของพวกเขาก็เริ่มรุนแรงขึ้น จนขนาด ก่อสงครามกัน ซึ่งแน่นอนว่าราชาทั้งสี่ ก็ปล่อยผ่านไป เพราะว่าใช่กัดกันไปเลย จะได้เจ็บกันทั้งคู่ พวกเขา เริ่มไม่สามัคคีกัน สภาราชา ก็เริ่มไม่เข้าสภากันแล้ว ต่างคนต่างอยู่ที่ดินแดนของตนเอง แล้วความชิบหายก็ตกไปอยู่ที่ประชาชน ประชาชนที่เคยอยู่ในอาณาจักร ไม่สิ อยู่ในความปกครองของราชาพอประมาณนั้น พวกเขาสงบสุขดี ข้าวยากไม่ข้าวไม่ยาก หมากไม่แพง อยู่ดีกินดี แต่พอเกิดจุดทับเส้นนี้แล้ว ความตึงเครียด การต่อสู้แย่งกัน มีกองทหารเดินเพ่นพ่าน ทำให้ชาว บ้านที่อยู่ ดินแดนพอประมาณนั้นต้องกลายเป็นผู้อพยพ แล้วหนีเข้าเมืองหลวง แต่ว่า เมืองหลวงนั้น ราชา ก็ไม่เคย เข้ามาเปิดสภาเลย ทำให้เมืองหลวงนั้น กลายเป็น เหมือนกับดินแดนรกร้าง ต่อให้มีชาวเมืองหลวงอยู่นั้น แต่ว่า ความเจริญนั้นถดถอยลง เพราะว่างบประมาณที่ควรจะ บริหารทั้งแผ่นดินนั้นถูกโยกย้ายเข้าสู่ดินแดนของตนเอง จากราชาทั้งหกคน ทำให้ตอนนี้เมืองหลวงนั้นสภาพย่ำแย่ ยิ่งกว่าป่าเมืองเถื่อน หลังจากต่อสู้กันอย่างดุเดือดของทั้งสองฝ่าย พวกเขาเริ่มเล่นพรรคเล่นพวก กษัตริย์กตัญญู หรือราชากตัญญูนั้นได้ไปจับมือกับราชาความบริสุทธิ์ ราชาความอดทน ก็ไปจับมือกับ ราชาขยันขันแข็ง ซึ่งแน่นอนว่า พวกเขา ตกลง ถึงดินแดน เพื่อพูดประมาณว่า เมื่อมีโหวตในสภา เดี๋ยวฉันโหวตให้